สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง กอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้กอบควายงามร้อยเอ็ดกามาเปิดให้น้องไส้นะครับมื้อนี้น้ำท่วมแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ได้มาถ่ายข้างถนนแล้วครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับถนนรถแล่นรวยๆเลยครับ น้ำท่วมคอกควายครับมื้อนี้ นะครับพี่น้องเสียงกบห้องคือสมัยเก่าบ่ครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศยามแลงช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งๆนะครับเนาะห้าโมงแลงนะครับเนาะ น้องไส้ว่ามาเปิดควายหน้าคอกกันแน่ครับเพิ่นอยากแบ่งปันนะครับว่าควายน้ำท่วมนะครับตัวนี้ครับ อยากเปิดแบ่งปันพี่น้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งเหลี่ยมตัวไกลๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังสิไปถามเนาะควายตัวนี้ท้องบ่ครับหรือสูงใดเป็นสายใดเนาะครับเนาะ เบิ่งเหลี่ยมตัวครับก็พี่น้องป๊าดเบิ่งหางนะพี่น้อง ถ่ายบักสมโอตัดเลยครับ ถ่ายใหญ่ๆหนาๆลึกๆครับ ป๊าดเบิ่งบางตาได้พี่น้องเอ้ยมันครับเขาขั้นสอนเปิดกวางสวยเอิกหนาบอกเผาเงี้ยเด้อพี่น้องกำไรสี่ขา ถุงเท้าสี่ขาครับ เอิกหนาบอกเผาเงี้ยครับเบิ่งถ่ายครับพี่น้องบักสมโอตัดแล้วครับนี่ครับเบิ่งเงาหางครับพี่น้องเอ้ย ฝ่ามือผมกับว่าปานนะครับครับ เบิ่งเงาหางเงี้ยๆครับ เบิ่งหางพี่น้องเลยที่เด็ดครับ หางไหมครับป้าดกล้วยมาหางงามงามเนี่ยครับเบิ่งหางเนี่ย พกหางไงปลายหางเงานะครับ เอาสวัสดีครับพ่อเทพวันนี้แดงมากเนาะครับวันนี้
สวัสดีครับผม
แดงมากครับวันนี้
ได้แม่แยกลูกมาครับ
แม่แยกลูกแล้วครับเนาะ
สมสั่งอุดรผ่านหนึ่งรอบครับผม
ผสมสร้างอุดรพันรอบเดือนยี่สิบเอ็ดมือแล้วครับเนาะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมือเนี่ยครับ
โอ้ครับใบหลอดครบ
ครบครับ
รับประกันมันบ่ครับนี่
รับประกันครับ
รับประกันหมดลูกแล้วครับเนาะ
รับประกันครับ
โอ้รับประกันทุกอย่างนะครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็จังโทรเข้ามาสอบถามนะครับว้าดควายแม่นี่พี่น้องเอ้ย ควายแม่นี่เป็นสายใดเนาะครับนี่ครับ
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรลอยนะครับเนาะป๊าด
ครับผม
สุดจับประหลัดบอกตัวนึงครับพวกนี้พี่น้องเอ้ยถ้วยสายเพชรอุดรนี่ไม่ต้องเบาถึงนะครับเพชรอุดรนี่เป็นถ้วยเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อยากไล่รถจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าท้ายอยู่ข้างถนนเลยครับ น้ำท่วมคอกครับผมเลยได้มาท้ายข้างถนนนะครับวันนี้ครับ ป๊าดวันนี้ครับพี่น้องเอ้ยหลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับถ้วยทองหมูครับพี่น้องวันนี้ครับ สุดจัดประหลัดบอกอีกตัวนึงนะครับเนาะ นี่นะครับถ้วย ผู้ที่สนจิตสนใจอยากเข้ามาชมตัวจริงก็เดี๋ยวสิไปถามมันนะว่าควายอยู่ไสอยู่บ้านไหนนะครับป๊าดพี่น้องเอ้ยนี่ครับที่เด็ดพี่น้องเอ้ย ขวนหาบเงินหาบทองพี่น้องขวนงามครับวันนี้ขวนจับ สวงหนาครับถ่ายหลังเลยครับพี่น้อง เบิ่งแผ่นหลังพี่น้องเบิ่งแผ่นหลังครับวันนี้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้อง แผ่นหลังไงพี่น้องนอนได้ครับเบิ่งแผ่นหลังกับเงาหางครับพี่น้องป๊าดสุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ป๊าดพี่น้องเลย มาเนี่ยควาย เปิดไปร้านไหนเนาะครับนี่ครับ
เปิดไปเจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองไหนบ่ครับนี่
ต่อรองได้ครับ
มีรถบริการส่งฟรีบ่ครับ
นี่ครับผม
ถูกอกถูกใจโทรมาสอบถามเลยครับเอาบอกเบอร์โทรไปเลยครับบัดนี้
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดหกครับ
ศูนย์หนึ่งแปดหกจากห้อยยังครับนี่
ห้อยเท่ครับผม
ควายอยู่บ้านใดครับนี่
อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องป๊าดเพิ่นไปหามันใส่กับของเงี้ยๆอ่างครับพี่น้องครับว่าสายเพชรอุดรนี่บ่ผิดหวังหรอกพี่น้องเอ้ยเป็นควายเจ้าเนื้อเจ้าหนังสุดจัดประหลัดบอกเลยครับ ผมว่าควายตัวนี้พี่น้อง พิจารณาเอาเด้อครับเด้อว่าเพิ่นเปิดถือหรือเปิดแพงนะครับเนาะเป็นควายผสม สร้างอุดรไว้ได้ยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับเนาะ ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบครับ
ส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบเด้อครับเด้อ
บวกลบนี่นะครับ
บวกลบหนึ่งเส้นนะครับเพิ่นมีรถบริการส่งฟรีสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาเลยนะครับเนาะ ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยง ควายแม่นี่เพิ่นรับประกันตำหนิรับประกันภายในนะครับ ตรวจมดลูกตรวจหยังแล้วจะผสมนะครับเนาะ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงก็ ติดต่อเพิ่นเข้ามานะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ท่าที่หลังนะครับเนาะ ป๊าดควายแม่นี่พี่น้องเอ้ย สายเพชรอุดรบ่ผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ยเห็นผู้ใดว่าสายเพชรอุดรบ่หนังบ่เจ้าเนื้อเจ้าหนังนี่ผมก็ว่า สุดจัดประหลัดบอกแล้วครับ ควายตัวนี้เป็นควายสีดอกเหล้านะครับ เพิ่นเปิดไปเจ็ดหมื่นเก้าครับส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกลบหนึ่งเส้นนะครับเนาะ ป๊าดผมบ่มักหยังดอกพี่น้องมักแต่หางนะครับควายตัวนี้ครับ เอามานี่เดี๋ยวสิพายางเบิ่งที่เด็ดนะครับว่ามีที่เด็ดบ่ครับบัดนี้ เอาใส่หอยเทมีที่เด็ดเป็นบ่ครับ
นี่ครับ ตาแต้มแก้ม้จ้ำครับ
โอ ตาแต้มนะครับพี่น้องตาแต้มกับประมาณยี่สิบโลนะครับเนาะเขาขั้นซ้อนเปิดกว้างสวยมึงพี่น้องมึงแผ่นหลังครับ
หัวหัวท่องครับ
หัวหมอท้องเหลี่ยมมงๆเลยครับมึงน้องมึงบักพร้าวงี้ครับ โอ้ข้อสามอ่องนะพี่น้องจุดเด่นนี่คือตาแต้มแก้มจ้ำนี่นะครับ ข้อสามอ่องผูกโบผมนะครับเนาะอ๋อเล็บแข้งขาไงเลยพี่น้องมึงมึงบักพร้าวนะครับ บักพร้าวจนๆตัวสวยนะครับของเงียมงามห้อยที่ครับมื้อนี้ ห้อยเที่ยวของเงี้ยมาฝากพี่ฝากน้องนะครับในราคาเกษตรกรนะครับเนาะเพิ่นเปิดไปเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับต่อรองได้เด้อครับเด้อ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้คุยไปเลี้ยงก็ติดต่อเพิ่นเข้ามานะครับเดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรสุดท้ายไปอีกนะครับเนาะ เอามาดิขอเบอร์โทรทีมไทยนะครับห้อยเทพมานี่
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดหกครับ
ศูนย์หนึ่งแปดหกนะครับเนาะ จากห้อยเทนะครับ เพิ่นอยากแบ่งปันกล้วยพี่น้องนะครับเด้อกล้วยน้ำท่วมครับ นี่ครับน้ำท่วมไม่ดีครับพี่น้องนี่ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ